ขออนุญาตแนะนำหนังสือ1จึกแล้วเดี๋ยวจะไปกันต่อนะครับหนังสือวันนี้ก็เป็นหนังสือที่อ่านง่ายได้แล้วก็ฮีลใจนะครับเหมาะกับช่วงเวลาแบบนี้ทุกคนมีจังหวะชีวิตเป็นของตัวเองนะครับคนเขียนชื่อคุณวินนี่เขาก็เขียนหนังสือเกี่ยวกับการฮีลใจอะไรแบบนี้นะครับเหมาะกับคนที่กำลังรู้สึกท้อใจนะครับหนังสือเล่มนี้เล่าทั้งเกี่ยวกับการใช้ชีวิตหน้าที่การงานความรักรวมไปถึงมีแตะเกี่ยวกับอกหักอะไรแบบนี้ด้วยนะครับอ่านแล้วก็จะรู้สึกมีเรี่ยวมีแรงมากขึ้นไม่ต้องรีบร้อนไม่ต้องเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใครคำโปรยง่ายๆนะครับไม่ต้องสำเร็จเร็วเหมือนใครไม่เป็นไรถ้าวันนี้เรายังเดินไปบนเส้นทางของความใฝ่ฝันที่ไม่ถึงไหนถ้าเธอยังไม่มีใครข้างกายแต่ตอนนี้เธอมีความสุขดีก็ไม่เห็นต้องรีบก็ได้เติบโตไปตามจังหวะชีวิตของตัวเองเดินทางไปบนเส้นทางที่เรียกว่าชีวิตด้วยความเร็วที่เหมาะสมของเรานี่เราไม่จำเป็นต้องเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใครนะครับค่อยๆเดินก็ได้แล้วก็ยังไม่มีแฟนก็ไม่เห็นต้องเป็นอะไรถ้ายังไม่ถึงฝันยังไม่เอาไหนก็ไม่เห็นเป็นไรค่อยๆไปก็ได้หนังสือเล่มนี้ก็รวบรวมถ้อยคำทุกอย่างที่ฮิวใจอยู่ในนี้นะครับตัวอักษรไม่เยอะนิดเดียวจริงๆอ่านวันเดียวก็หมดนะครับแต่ว่าแนะนำให้ค่อยๆอ่านดีกว่าเพราะว่ามันกินหมดแล้วมันบางทีมันก็อยากกินอีกอ่ะเพราะฉะนั้นค่อยๆอ่านวันละบทแบบนี้ก็จะฮิวใจไปทีละวันนะครับ อ่ะสายสุดท้ายวันนี้พี่อู๋บอกว่าเป็นสายที่คุณภาพเป็นหนึ่งสายนะ
ใช่ครับ
คุณมิ้งอยากให้สังคมไทยเข้าใจของการมีคุณพ่อคุณแม่2คนอะไรแบบนี้ใช่ไหมเดี๋ยวฟังคุณมิ้งดีกว่าเนาะคุณมิ้งสวัสดีครับคุณมิ้ง
สวัสดีค่ะ
คุณมิ้งนะครับเดี๋ยวให้คุณมิ้งแชร์เรื่องราวเกี่ยวกับสังคมไทยที่แบบมึนงงกับการมีพ่อ2พ่อแม่2แม่อะไรแบบนี้สักนิดนึงดีกว่าทราบก่อนคุณมิ้งอายุเท่าไหร่ฮะ
36 ค่ะ
ได้แชร์ให้เราฟังหน่อยครับคุณมิ้งครับ
ก็เท้าความก่อนนะคะเป็น LGBTQ นะคะ มี partner เป็นแฟนนะคะ ทางแฟนเนี่ยเป็นชาวต่างชาติ แล้วก็มีลูกสาวติดมา1คน ซึ่งตอนนี้เราก็รักเหมือนลูกเราแหละ เราก็คบกันมาสักพักใหญ่ๆแล้ว
ครับ
แล้วทีนี้ก็คือทั้งแม่กับน้องเนี่ยก็อยู่เมืองไทยมาสักพักแล้ว แล้วก็เราให้น้อง เรียนโรงเรียนไทยด้วย เพราะว่าอยากให้น้องได้ภาษาไทยค่ะ ทีเนี้ยพอเริ่มมาใช้ชีวิตย้ายกลับมาจากอเมริกานะคะ ก็มาตั้งแต่ตอนโควิดเนาะ คือในความรู้สึกแฟนน่ะ เขารู้สึกว่าที่ไทยเนี่ยมันเป็นประเทศที่แบบเป็น LGBTQ friendly อ่ะ คือเราก็จะเห็นแบบว่าเพศที่3นู่นนี่นั่นมากมาย แล้วก็เอาจริงๆก็คือประเทศเราอ่ะค่อนข้างที่จะเป็นมิตรกับเพศที่3 เพศทางเลือกมากกว่าชาติอื่นๆ จากประสบการณ์ที่เคยไปอยู่มา แต่ทีเนี้ยพอเวที่ว่าเราข้ามฝั่งเราข้ามขั้นไปที่เราไม่ใช่คู่รักที่แบบคบกัน2คนยังไม่ได้แบบมีลูกมีเต้าแหละแหละแต้แวดไปปาร์ตี้เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นคนก็จะชินแต่ทีเนี้ยพอเรามีลูกอ่ะแล้วเรายังมีลูกที่ยังไม่10ขวบอ่ะ 8-9 ขวบเวลาเราไปไหนมาไหนไปเที่ยวเราก็ต้องพาลูกไปด้วยอันแน่นอนตามลักษณะกายภาพคุณแม่หัวทองตาฟ้า
เป็นฝรั่ง
ลูกสาวก็คือใช่ ลูกสาวก็คือร่างโคลนคุณแม่ทีนี้เดินไปไหนมาไหนเนี่ยก็จะมีคนมาถามว่าเออเป็นพี่เลี้ยงเหรอคะ
ครับ อืม
อุ๊ยเขาจ้างเดือนละเท่าไรอะอะไรอย่างเงี้ยเออเนี่ยถ้าน้องแบบพูดภาษาอังกฤษคล่องขนาดเนี้ยเขาต้องจ่ายน้องแพงมากเลยมากๆเลยใช่ไหมอะไรเงี้ย
อืม อืมๆๆ
เราก็จะแบบอ๋อไม่ใช่ค่ะเป็นแฟนกันค่ะ
อื
บอสก็จะแบบอ๋อ
มๆๆ
บางคนก็จะหยุดอยู่ตรงนั้นบางคนก็จะมีความไม่รู้ว่าเป็นเพราะเป็นคนไทยหรือเปล่าอ้าวแล้วพ่อน้องล่ะ <chuckles>
อื มๆ
เราก็แบบตายห่าไปแล้วมั้งคะตายห่าไปแล้วมั้งคะ
อันนี้ inner อันนี้
คือแบบ
inner ของเราอันนี้ inner ในใจอันนี้ inner ในใจเออตอนเนี้ย
เออ inner คือแบบตายห่าไปแล้วมั้งคะ <chuckles>
ในหัวของคุณมิ้งเนี่ยมีคำว่าเสือกเต็มไปหมดเลยใช่ไหมแต่ไม่ได้พูดออกไปแค่นั้นเอง
ก็ด้วยแล้วก็โอเคบางคนก็น่ารักเขาก็อ๋อโอเค get แล้ว get แล้วอะไรอย่างงี้บางคนก็จะถามต่อบางทีเราก็จะแบบถามทำไมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็ตามนั้นนะคะก็ยกประโยชน์ให้จำเลยไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ยังมี
อืมๆ อืม อืมๆๆ อืมครับ
way ที่แบบว่าอันนี้เจอบ่อยเหมือนกันเวลาไปเที่ยวต่างจังหวัดคุณแม่น้องเนี่ยด้วยความที่ตอนอยู่อเมริกาเป็นนางแบบเก่า
ว้าวอืม
คือตอนนี้ก็อายุ30กว่าแล้วแต่ว่าเขาก็จะค่อนข้างดูแลตัวเองดี เขาก็จะไม่ได้ดูเหมือนคนแบบ30กว่า เขาจะดูเหมือนคนอายุ20กลางๆ
อืม
หุ่นยังดีมากๆ หรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วน้องไอ้ตัวเล็กเนี่ยด้วยความที่เป็นเด็กฝรั่งพออายุเริ่มแบบ7-8ขวบเขาก็เริ่มตัวยืด แล้วเขาก็เริ่มเหมือนแม่เขามาก เวลาเขาเดินไปไหนด้วยกันเนี่ย คนเขาก็จะคิดว่าเอ๊ะเป็นพี่สาวน้องสาวกันเหรออะไรอย่างงี้
อืม
แล้วพอเวลาเราเดินไปด้วยก็จะมีคนถามเหมือนเดิมแบบเหมือนบางทีแบบเวลาไปซื้อตั๋วรถทัวร์หรืออะไรเงี้ยพากันไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะแบบอ๋อนี่เป็นแม่น้องเหรอคะแล้วก็แบบอ๋อบางทีเขาอาจจะ get เขาอาจจะเห็นว่าเออมันดูเป็นแฟนกันโอเคๆ get แล้ว อ๋อค่ะเป็นแม่ค่ะแต่กลายเป็นว่าสิ่งที่เขาทักอะว่าเป็นแม่คือเป็นแม่นางสองคนนี้
อ๋อคือแฟนคุณมิ้งเป็นพี่สาวไปเสียแล้วส่วนลูกเป็นน้องสาวเราเป็นแม่ทั้งคู่เลย
ใช่แต่ว่าในหัวเราก็คือแบบว่าถ้าเป็น
อา
meme ก็คือไอ้ meme นั้นน่ะที่แบบเป็นตัวเลขคณิตขึ้นน่ะเต็มไปหมดอะแบบเดี๋ยวนะ1ฉันก็ไม่ได้ดูแก่ขนาดเป็นแม่ยาย2คนนี้ได้อาเอานับแค่แฟนก่อนถ้าแฟนคนคิดว่าแฟนอายุสักแบบ26-27ฉันก็ไม่น่าจะแบบดูแก่ขนาดแบบเป็นแม่คนอายุ 26-27ได้หรือเขาคิดว่าฉันมีลูกตอนอายุ10ขวบหรืออะไร
อาๆๆ อืมๆๆ อืม อื ม อืม อืม อืม
2ด้วยกายภาพแล้วแน่นอนว่าฉันไม่สามารถเบ่งลูกหัวทองตาฟ้าออกมาได้2คน
อืมอาจริงอืม
เราก็กลับมาบ่นกับแฟนแฟนก็บอกนึกนึกหัวเราะเออเขาคิดว่ายูอะ
อืม
มีสามีเป็นฝรั่งแก่ๆหรือเปล่า <chuckles> แล้วก็แบบว่า
อืม <chuckles>
summer อะไรอย่างงี้ลูกสาว
อืม
สามีมาเที่ยวไทยก็เลยพาแบบลูกสาวสามีมาเที่ยวอะไรอย่างงี้
อืม อืม
แต่ทีเนี้ยพอลูกเริ่มเข้าโรงเรียนมันก็เกิดอาการว่า
เจอผู้ปกครองเยอะ
ใช่แล้วเป็นโรงเรียนไทยโรงเรียนไทยแท้เลยเพราะว่าอยากให้ลูกได้ภาษาไทยมันก็จะเกิดอาการว่าจริงๆอะค่ะลูกเขาก็รักเรานะเหมือนคือวันนี้เขาก็เรียกเราหม่าม้าหรืออะไรอย่างเงี้ยไปไหนก็แบบว่าเขาค่อนข้างภูมิใจไปไหนเขาพยายามจะบอกคนคนนู้นคนนี้ว่าเขามีแม่2คนนะ
อืม อืม อืมอืมๆ
คือเป็นเด็กที่สุขภาพจิตดีแล้วเราก็ เลี้ยงมาใน way ที่ว่าเรามีเพื่อนเป็น LGBTQ เยอะอะค่ะ
ครับ
เขาก็จะคุ้นเคยสังคม LGBTQ มีลุงๆป้าๆเป็นเกย์เป็นเลสเบี้ยนอะไรประมาณนี้แล้ววันหนึ่งเขาก็กลับมาที่บ้านแล้วเขาก็หน้าเศร้าๆเราก็ถามเขาว่าเป็นอะไรลูกบอกเนี่ยวันเนี้ยนะ เขาไปบอกคุณครูหนูมีแม่2คนคุณครูก็แบบอ๋อคุณแม่กับป้ามิ้งน่ะเหรอคืออันนี้ด้วยก็คือที่โรงเรียนน่ะเรากลายเป็นแบบป้าเราก็
อืม
ไม่เป็นไรเขาจะเรียกอะไรของเราก็เรียกเราคือผู้ปกครองโอเค แล้วน้องก็แบบว่าเนี่ยคุณครูอะเขาไม่เชื่อว่าหนูมีแม่2คน
อ
เราก็บอกว่าโอเคไม่เป็นไรครูไม่เชื่อไม่เป็นไรแล้ววันหนึ่งเขาก็แบบมาถามบอกเนี่ยแม่ไปรับหนูที่โรงเรียนพร้อมกันได้ไหมเราก็บอกว่าได้ได้โอเคเงี้ยวันนั้นเราก็แบบไปรับลูกพร้อมกันแล้วเขาก็คือจูงมือเราไปแบบกลางโรงอาหารเลยแล้วก็ผู้ปกครองนั่งกันเต็มเด็กนักเรียนนั่งกันเต็มอย่างเงี้ยไปร้องแบบตะโกนเรียกเพื่อนเงี้ยนี่นี่มาดูนี่มาดูนี่เห็นไหมเรามีแม่2คนเรามีแม่ 2 คน
ืม อืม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 
แฟนก็คงไม่อะไรอะค่ะแต่ว่าเราอะด้วยความที่เราเป็นคนไทยเนาะเราโตมาในเจนที่เพศทางเลือกอะมันยังไม่ได้เปิดกว้างขนาดนั้นด้วย
อืม
แล้วก็เด็กเล็กๆก็เยอะนะคะเพราะว่าเป็นโรงเรียนประถมเนาะเราก็พยายามมองบรรยากาศรอบๆมันไม่รู้เราคิดไปเองไหมสีหน้าผู้ปกครองหลายคนก็มีคนที่มี reaction ที่ไม่โอเคเท่าไหร่สองก็จะมีคนที่หน้าตาเขามีคำถามจนเราต้องแบบเบรกลูกว่าแบบ เบาๆเบาๆอะไรอย่างเงี้ยเอาเป็นว่าถ้าใครเขาจะเรียกแม่ว่าอะไรหรืออะไรยังไงหนูรู้แค่หนูก็พอกับเพื่อนสนิทเออหนูไม่จำเป็นต้องไปบอกใครทุกคนให้เขารู้หมดหรอก
อืม อืม
ว่า หนูมีแม่2คนบางทีบางสิ่งมันก็ไม่ต้อง
อืม
clarify ขนาดนั้นแต่เราก็ไม่ใช่คนเดียวที่ประสบปัญหาเพราะว่าล่าสุดก็คือไปงาน Pride
ล่าสุดนี้เลยใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ๆแล้ว
อืม
ไปมาวันเสาร์ค่ะไปเดินขบวนด้วยพาลูกไปอยากไปก็
ครับ อืม
จริงๆก็เจอหลายๆคู่นะ
อืม
แล้วก็ได้แชร์ประสบการณ์กับบางคู่ก็บอกว่าเขาก็มีปัญหาคล้ายๆกันเคยพูดเหมือนกันกับแฟนตอนช่วงที่คิดว่าจะส่งลูกไปเรียนโรงเรียนไทยดีไหม
อืม
หรือว่าจะส่งแบบไปเรียนเป็นแบบแนว bilingual นานาชาติเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือคาดหวังว่าถ้าไป bilingual นานาชาติเราก็อาจจะเจอผู้ปกครองที่เขาอาจจะคุ้นชินกับครอบครัว
อืม
LGBTQ ที่มีลูกมากกว่าหรือเปล่า
อืมอืม
เราก็เคยคุยกับแฟนแฟนก็ถามว่าทำไมอะมันจะมีปัญหาอะไรเราก็บอกว่าเรากลัวลูกมีปมอะไรอย่างเงี้ยแต่แฟนก็พูดมาให้เราคิดบอกว่าไม่หรอกลูกเราไม่เป็นอะไรหรอกเพราะว่าเราเลี้ยงลูกมาให้ลูกเราอะเป็นเด็กที่มองโลกในแง่บวก
อืม อืม อืม
เราเลี้ยงลูกมาให้สตรองเขาจะไม่ได้รู้สึกแปลกประหลาดแล้วก็ต่อให้จะมีคนแบบล้อเขาอะไรอย่างเงี้ย เราว่าลูกอะจะผ่านไปได้ประมาณนี้ค่ะ
เข้าใจในความรู้สึกของพี่มิ้งเลยทีเนี้ยผมมองว่ามันค่อนข้างเป็นเรื่องใหม่พอสมควรปกติเนี่ยเราจะตีความครอบครัวก็จะมีผู้ชายผู้หญิง และเด็กใช่ไหมฮะแต่ทีเนี้ยด้วยความที่มันเป็นสิ่งยังแปลกใหม่อยู่การที่เราเห็นครอบครัวของพี่มิ้งเป็นสุภาพสตรีที่เป็นคนไทยมีฝรั่งที่เป็นผู้ใหญ่แล้วก็มีเด็กที่เป็นฝรั่งมันก็จะยังตีความไม่ได้ว่านี่คือเป็นครอบครัวครับทีเนี้ยสังคมไทยเป็นสังคมที่ช่างถามอยากรู้อยากเห็นเรื่องของคนอื่นก็จะถามคำถามไปเรื่อยไปเปื่อยมันก็เลยเป็นคำถามที่พี่มิงพบเจออยู่เสมอมาว่านี่เป็นป้าเหรอนี่เป็นนู่นเป็นนี่เหรอซึ่งฝรั่งเขาจะไม่ค่อยถามอะไรกันแบบนี้ถูกต้องไหมครับพี่มิงครับ
อ่าพูดตรงๆก็เขาไม่ค่อยเสือก <chuckles> กันและกันเท่าไร
เนี่ยผมก็พยายามเลี่ยงคำนี้อยู่แต่คนไทยจะเป็นแบบนี้แหละจะเป็นแบบนี้แหละจะแบบเอ๊ะอันนี้อะไรนะนู่นนี่นั่นไม่รู้ว่าอันไหนควรถามอันไหนไม่ควรถามแต่จริงๆแล้วผมว่าอย่างที่คุณมิ้งบอกเลยอย่างที่พี่มิ้งบอกว่าคนไทยเราค่อนข้าง
อา
friendly กับ LGBTQ++ เนี่ยนะครับ เขาแค่อยากรู้เท่านั้นเองแต่พอเขารู้เสร็จเขาก็จะเคลียร์แล้วเขาก็จะไม่ได้รู้สึกว่ามันแปลกอะไรนะแต่แค่เขาอยากรู้เขาคันปากเขาเลยอยากถามแค่นั้นเองนี่มันเป็นช่วงแรกๆนี่มันเราเพิ่งเปิดกว้างกันได้ไม่นานเองมันก็เลยจะมีภาพครอบครัวที่เราไม่ค่อยคุ้นชินแบบเนี้ยเกิดขึ้นแต่พอผ่านเวลาไปอย่างที่พี่มิ้งบอกเลยครับว่าเราก็น่าจะมีคู่ชายรักชายคู่นู่นคู่นี้ที่เขาจะมีครอบครัวที่น่ารักในแบบของเขาอ่ะซึ่งมันแตกต่างกันออกไปมันไม่ใช่แค่ชายหญิงและเด็กแล้วอ่ะมันอาจจะเป็นชายชายและเด็กมันอาจจะเป็นหญิงหญิงและเด็กหรืออะไรก็ตามแต่เราจะคุ้นชินแล้วว่าอ๋อแบบนี้มันคือครอบครัวนะมันคือครอบครัวในแบบที่แตกต่างออกไปฉะนั้นให้เวลานิดหน่อยแล้วผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยบางครั้งบางทีไม่ใช่ทุกคนที่จะเข้าใจความสัมพันธ์พวกนี้ครับแต่เรื่องที่เราสามารถพูดกันได้คือไม่จำเป็นให้ทุกคนต้องเข้าใจเราก็ได้เนาะพี่เนาะอย่างที่พี่มิงสอนแล้วก็คุยกับแฟนพี่เลยว่าเฮ้ยเราแคร์แค่คนที่เรารักคนที่ใกล้ตัวเพื่อนสนิทเราแค่นั้นก็พอถ้าใครมันจะไม่เข้าใจอ่ะแต่มันไม่ได้ส่งผลกับชีวิตเราอ่ะปล่อยผ่านไปก็ได้ปล่อยผ่านไปเลยอย่างที่แฟนพี่มิงบอกจริงๆครับว่าไม่ต้องกังวลใจเราจะเลี้ยงลูกเราให้สตรองคุยกันให้เคลียร์แล้วเขาก็จะเติบโตไปแบบผู้หญิงที่แข็งแกร่งแล้วก็จะรับได้ในทุกๆอย่างที่มันเกิดขึ้นแน่นอนเราเป็นประเทศที่
ใช่ๆ
friendly กับ LGBTQ แต่เชื่อเถอะว่ามันก็จะมีกลุ่มคนที่ใจคับแคบแล้วก็จะอาจจะมาทำร้ายเราได้ในอนาคตอะครับแต่ถึงวันนั้นผมว่าลูกจะแข็งแกร่งมากพอแล้วก็จะรับอะไรพวกนี้ได้ครับพี่มิงผมคิดว่าแบบนี้
ก็อาจจะต้องให้ ลุงเกย์ๆทั้งหลาย train ลูกให้ปากจัดขึ้น
<laughs> มีปากมีเสียงกันซะหน่อยแต่ผมเชื่ออย่างนี้เลยครับอย่างฟังของพี่มิงแล้วหลับตาคิดผมว่าในอนาคตข้างหน้าเราจะมีคำว่าครอบครัวที่แตกต่างออกไปแล้วก็มันจะมีคำถามพวกนี้น้อยลงใช้เวลานิดหน่อยผมว่าเดี๋ยวมันก็จะคลี่คลายครับพี่มิงเนาะ
<chuckles> ค่ะค่ะ hopefully โอเค
ขอบคุณที่โทรมาแชร์กันแล้วก็อยากเห็นครอบครัวพี่มิ้งเลยว่ามีโอกาสจะต้องเห็นเนาะในอนาคตข้างหน้าลูกสาวต้องเติบใหญ่ไปเป็นฝรั่งเป็นนางงามอะไรแบบนี้แน่ๆเลยเนาะอยากบอกอะไรกับสังคมไหมเกี่ยวกับเรื่องราวครอบครัว ที่เราอาจจะมีลูกเรียกว่าแม่สองคนอะไรแบบนี้อยากบอกอะไรกับสังคมไหม
ก็ คือส่วนตัวนะคะรู้สึกว่าเราผ่านจุดที่อยากให้ใครแบบเข้าใจคือมันมีความ equal แล้วอย่างที่บอกว่า สังคมไทยอ่ะค่อนข้าง friendly เราไม่ได้ต้องการที่จะแบบ attention เยอะขนาดนั้นน่ะเรารู้อยู่แล้วว่าเราเป็นเพศอะไรแล้วทุกวันนี้เราก็อยู่กับเพศสภาพของเราอย่างมีความสุขมี
อืม
space ที่พอสมควรมีชีวิตที่โอเคแต่ที่เราแคร์มากกว่าคือเด็กเด็กที่อยู่ในสังคมนี้มีคุณพ่อเป็นเพศทางเลือกมีคุณแม่เป็นเพศทางเลือกถ้าเกิด
อืม อืม
คนที่ฟังอยู่อะค่ะแต่จะอาจจะไม่ใช่ LGBTQ อาจจะเป็น straight หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้ามีโอกาสเนาะเราก็อยากจะฝากว่าอะไรก็ตาม <laughs> ให้แคร์ความรู้สึกเด็กนะคะต่อให้มีคำถามมากมายในหัว
อืม
หรือว่าอะไรก็ตามอย่าไปจี้เด็กเลย treat เขาเป็นเด็กคนนึงดีกว่าให้สุขภาพจิตเขาดีประมาณนั้น
อืม อืมไม่ต้องอยากรู้ทุกเรื่องไม่ต้องตัดสินคนอื่นเนาะพี่มิ้งเนาะแบบนี้ดีกว่า
ใช่ใช่ถูกต้องถูกต้องที่สุด
แค่นั้นเองแค่นี้เองขอบคุณที่โทรมาแชร์กันครับขอบคุณพี่มิ้งมากมีโอกาสเราคุยกันอีกเนาะพี่มิ้งเนาะ
นั่นแหละ ได้ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ